วันนี้แปดริ้วกินไรดีนะครับ ผมจะมาทุกคนนะครับมาที่ร้าน Pizza Mini Cheese นะครับ พิซซ่า 10 บาทนะครับผม พิกัดร้านนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดวันศุกร์นะครับ หน้าอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการขายของพ่อค้ากันนะครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
นี่ครับ Pizza mini นะครับผม ชิ้นละ 10 บาทนะครับผมมีไส้ ปูอัดชีสนะครับ 10 บาทแฮมชีสนี่ครับ10 บาท ก็มีไส้กรอกชีสนะครับผม อ๋อนี่เป็นหน้ารวมนะครับนี่ครับ20 บาทนะครับวันนี้ครับผม นะครับอบกันสดๆเลยนะครับผม สวัสดีครับผมพ่อค้าครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับผม
ครับผม
ครับผม
ได้ครับ
นี่ครับอบสดๆเลยนะครับผม
ใส่พริกกับออริกาโน่ไหมครับพี่ อ๋อแฮมแฮมกับไส้กรอกนะพี่เนาะ
น่าทานมากนะผมชิ้นละ 10 บาทนะครับ
สองอย่างนี้นะครับ รับหน้าไหนดีครับพี่
ลูกค้าให้การตอบรับดีนะครับผมมาซื้อไม่ขาดสายนะครับ
แฮมสี่นะครับพี่ ขอบคุณมากนะครับ พริกปาปริก้ากับออริกาโน่ใส่ไหมครับ
ใส่กล่องนี้หรือใส่กล่องนี้
ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับพี่
ขออนุญาตสอบถามเลยนะครับพี่นะ
ครับพี่ได้ครับผม
อันนี้คือขายชิ้นละ10 บาทเลยใช่ไหมครับ
ใช่พี่10 บาทพอ
มีราคาเดียวเลยครับผม
ราคาไม่มี20 บาทด้วยพี่20 บาทจะใส่รวม
อ๋อมี 20 บาทครับ
จะชิ้นใหญ่จะใส่
อ๋อเป็นหน้ารวมนะครับผมอ๋อ
ใช่ใส่รวมทั้งสามหน้า
ครับครับผม มาลูกค้ามาอีกแล้วครับผม
หน้าไหนดีครับผม
แฮมชีส สองอัน
สองอันนะพี่
แฮมชีส
พริกปาปริก้ากับออริกาโน่ใส่ไหมครับพี่
ใส่
ขายพิซซ่ามานานยังครับพี่
นานแล้วพี่นานแล้ว
นานแล้วเนาะโอ้
7-8 ปีได้แล้วมั้ง
7 ปีนะครับผม
ขอบคุณครับผม
ปกติแล้วขายที่ไหนบ้างครับ
มีชลบุรีพี่บางบ่อ
อ๋อครับ ครับ
เอากี่ชิ้นครับพี่สี่นะครับผม
ลูกค้าเยอะนะครับผม
พริกกับออริกาโน่ใส่ไหมครับพี่
นี่ครับผม นี่เป็น
ได้ครับ
พิซซ่าที่รอจะเข้าเตาอบนะครับ อ๋อ ขออนุญาตนะครับผม อ๋อนี้อันนี้เป็นแผนกเตรียมวัตถุดิบนะครับ
ขอบพระคุณมากนะคร
อันนี้
ับพี่รับหน้าไหนดีครับตอนนี้มี
เป็นหน้าอะไร
อันนี้จะทำสามหน้ารวมกันเลยค่ะ
ไส้กรอกกับปูอัดเลยครับพี่
อ๋อครับผมหน้ารวม
อันนี้จะมีปูอัดไส้กรอกแล้วก็แฮมค่ะ
อันนี้แป้งนี่คือ
แป้งทำเอง
เป็นครับอ๋อแป้งทำเองเนาะครับผม
ใช่ค่ะ
เอานี้สี่อันค่ะ
แป้งทำเองแล้วก็อันนี้ก็ตีเองค่ะ
ได้ครับพริกปาปริก้ากับออริกาโน่ใส่ไหมครับผม สองอย่างนี้
ใช้เวลาอบนานไหมครับ
ใช้เวลาอบประมาณ3 นาทีค่ะ
3 นาทีนะครับผมอ๋อใช้เวลาไม่นาน
2-3 นาทีไม่นานใส่ชีสทุกอันนะคะ
แยกไหมลูกเดี๋ยวพี่แยกให้เอาปะ
หน้าชีส
ใส่ชีสทุกอันเลยค่ะ
ใส่ไปแล้วหมดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ชิ้นละ10 บาทนี่วันหนึ่งขายได้ประมาณกี่ชิ้นครับผมนับไหมครับ
วันหนึ่งถ้าเกิดรวมๆแล้วก็ประมาณ1,000 ชิ้นค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะ
รับหน้าไหนดีพี่ตอนนี้มีไส้กรอก
มีขายตลาดไหนบ้างครับปกติแล้ว
กับปูอัดเลยครับพี่
วันศุกร์จะขายที่ตลาดนัดแปลงยาว
ได้ครับ
แปลงยาวที่นี่เลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็วันจันทร์จะตลาดนัดวีมาร์เก็ต
ได้แล้วครับ
ลาดกระบัง
อ๋อลาดกระบัง
ได้ครับขอบคุณครับใส่พริกกับออริกาโน่ไหมพี่
วันอังคารหน้าศาลชลบุรีค่ะ
อ๋อครับผม
ขอบพระคุณครับพี่
ก็วันพุธจะขายที่เครือสหพัฒน์ค่ะ
ครับ
พฤหัสบางบ่อเตียกุยฮวดค่ะ
อ๋อครับผม
ก็จะหยุดแค่วันเสาร์วันเดียวค่ะ
อยู่วันเสาร์วันเดียวนะครับผมอ๋อโอเค
ใช่ค่ะแล้วก็จะมี ที่ขายอยู่ด้วยนะคะ เขาก็จะขายอยู่ที่ตลาดนัดสังกะสี
ครับผม
พิซซ่า 10
ก็จะเป็น
อ๋อ
บาทไหม
เหมือน
มี
จ๊ะ
กัน
ร้านเหมือนกันเป็น
ใช่
รับหน้าไหนดีครับผม
แฟรนไชส์หรือว่าไงครับ
อ่าพี่เขาเป็นต้นตำรับค่ะ
อ๋อเป็นต้นตลับนะครับผม
ใช่แล้วเราเป็นน้องค่ะ
ครับอ๋อแล้วร้านนี้มีแฟรนไชส์ไหมครับ
ที่ พี่เขาก็ปล่อยแฟรนไชส์อยู่นะคะ
อ๋อครับผม
แต่อันนี้ก็คือทำในระบบเครือญาติค่ะ
ครับผม ถ้ามีคนแบบอยากขายมั่งอะไรนี้คือติดต่อได้ไหมครับ
ติดต่อได้ทางพี่สาวเลยค่ะ
อ๋อครับผม
สักครู่นะครับ
มี Facebook อะไรอย่างนี้ไหมฮะ
อันของพี่สาวเขาก็จะเป็นเจ๊ไม้ Pizza mini อะค่ะ
อ๋อครับผม
ใช่
ค้นหาใน Facebook เจอนะครับ
ได้ครับ
เจอค่ะ
อ๋อโอเคครับผม
YouTube ก็เจอค่ะ
อันนี้คือแป้งเลยใช่ไหม
เป็นแป้งใช่เป็นแป้ง
อืม อันนี้เราเอาไปทำอะไรก่อนถึงครับเป็นแผ่นแบบนี้ได้ไปอบไปอะไรอย่างนี้
ก็ต้องตีแล้วก็ขึ้น
เป็นลูก
เป็นรูปแล้วก็
รับหน้าไหนเลยครับพี่
ทำสำเร็จมาเลยเพราะว่าถ้าเกิดเอามาเป็นแบบ
ครับผม
เป็นแป้งโดอ่ะ
ครับผม
มันจะอบไม่ได้มันจะไม่เร็วอ่ะมันจะช้า
อ๋อครับ
เราต้องขึ้นรูปสำเร็จมาเลยค่ะ
ครับผม โอเคขอบคุณนะครับผม
ค่ะ
ใส่พริกกับออริกาโน่ไหมครับพี่
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการขายของพี่อีกรอบนะครับผม โอ้หมดแล้วนะครับในถาดแป๊บเดียวเอง
ใส่อันนี้ไหมครับพี่ ของพี่ใส่ไหมครับผม
ขายดีมากนะครับผม
สักครู่นะครับ ขอบคุณครับพี่ มีครบทั้งสามหน้าเลยครับพี่ บันไลกูนะ ขอบคุณครับพี่ สักครู่นะครับ
ผงที่โรยเป็นผงอะไรครับผม
พริกปาปริก้าพี่กับออริกาโน่
อ๋อ เป็นพริก ปาปริก้าครับผม อบไม่ทันเลยนะ
เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับพี่
อันนี้อย่างละชิ้น
อย่าละอำนะพี่เนาะ พริกกับออริกาโน่ใส่ไหมครับ ไม่ต้องใส่เลยใช่ไหมครับพี่ ขอบคุณครับพี่รับหน้าไหนดีมีครบทั้งสามหน้าเลยครับพี่
เอาไส้กรอกชีสอันนึงแล้วก็แฮมชีส สองชิ้น
ใส่พริกกับออริกาโน่ไหมครับ
ใส่ไหม ใส่ก็ได้
ได้ครับพี่
เนี่ยเอาอย่างละสองชิ้น
ได้ครับผม ขอบพระคุณครับพี่ ของพี่เอาอย่างละสองชุดด้วยกันนะพี่เนาะ พริกปาปริก้ากับออริกาโน่ใส่ไหมครับ
เผ็ดไหมอ่ะ
มันจะหอมพี่เอาแยกไปไหม
เพิ่งมาขายใหม่เนาะ
ขายนานแล้วพี่
ขายที่เนี่ยนะ
ใช่ขาย
ไม่ได้อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงนี้พี่ประจำเลยพี่
เข้ามาเดินไม่เห็นเคยเห็นเลย
อ๋อพอเย็นแล้วมันก็จะยุบตัวเนาะ
ใช่พี่มันจะดีกว่าถ้าเอาแบบเย็นๆไปอะ
อืมอืม
ใส่อันทั้งสองเลยไหมพี่
เขาโตกันหมดแล้วไม่มีเด็กอ่อนแล้ว
เพราะถ้าเอาไปเวฟค้างคืนเอาไปเวฟหรืออบใหม่มันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแป้งมันจะนิ่มไม่เฉยแต่ถ้ามันโดนความร้อนมันจะกรอบเหมือนเดิม ขอบคุณครับ ตอนนี้มีแต่อันละ20 บาทเลยครับผม จะใส่รวมทั้งสามหน้าเลยพี่ไม่กรอบแฮมด้วยใช่ครับผม
เอา สี่อัน
ได้ครับ ฝากร้านด้วยพี่
ครับผมฝาก
มีชลบุรีครับผม
ครับ
บางบ่อครับพี่
ครับผม
แล้วก็สมุทรปราการ
ครับผม
บางพลีครับพี่
ครับ มีวันหยุดไหมครับขายวันไหน
หยุดแค่วันเสาร์วันเดียวครับผม
วันเดียวนะครับผม
ใช่ใช่
ปกติลงตลาดนัดตลอดนะครับผม
ลงตลาดทุกหน้าที่ตลอดเลยไม่มีหน้าร้านฮะ
ครับ
มีแต่ตลาดอย่างเดียว
อันนี้ชื่อร้านอะไรครับผม
ชื่อร้าน Pizza Mini เลยพี่ไม่มีชื่อเลย <laughs> มีแค่นั้นเอง
อ๋อครับผม
เหลืองดำพี่จำเสื้อไว้แค่นั้นเอง
โอเคพี่ครับผม
ใช่ครับผม
ครับขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับพี่เกือบออริกาโน่ไหมครับพี่ ใส่นะครับผม
เอาห้าอันเอาพริกไม่ใส่
ได้ครับ ใส่แค่ออริกาโน่เนาะ
เอาอีกสองอัน
ของพี่ ของพี่ห้าอันนะ ครับพี่
แล้วอันนี้อันละ10 บาทนี่คืออะไรนี่
อันนี้ปูอัดครับพี่
อ๋ออันนี้อันก็ได้อัน 10 บาทอ่ะ
ได้ครับ <laughs> พี่ ใส่พริกกับออริกาโน่ไหมครับพี่ ไม่ใส่นะครับพี่
วันนี้อากาศร้อนกว่าทุกวันเลย
ขอบพระคุณครับพี่ ไม่ใส่พริกนะพี่ ออริกาโน่ใส่ไหมครับพี่
ก่อนได้นะจ๊ะ